ลุ้นสิทธิ์คนละครึ่งรอบสี่ เตือนคนละครึ่งรอบสามใช้สิทธิ์ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียด รบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอกและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ผู้ที่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบสามนะคะ ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ คุณจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ ก่อนวันที่ สาม ธันวาคม เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะคะ หากคุณนะคะไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในวันและเวลาดังกล่าว คุณจะโดนตัดสิทธิ์ค่ะ และอาจทำให้คุณไม่ได้รับสิทธิ์ในการใช้โครงการคนละครึ่งเฟสสอง ซึ่งจะมีโครงการต่อเนื่องในวันที่ หนึ่ง มกราคม หกสี่ นี้ค่ะ ส่วนความคืบหน้าโครงการคนละครึ่ง โดยคุณพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงิน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งนะคะ ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสอง นาฬิกา ณ ขณะนี้มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า แปดแสนห้าหมื่น ร้านค้า และมีผู้ใช้สิทธิ์แล้วจำนวน เก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คน ซึ่งทางโครงการได้ตั้งเป้าผู้ใช้สิทธิ์ไว้ สิบ ล้านคน ซึ่งในขณะนี้คาดว่าจะเหลือสิทธิ์อีกประมาณ ห้าแสน สิทธิ์ เพราะฉะนั้นเรามารอลุ้นกันนะคะว่ากระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนในรอบที่สี่อีกหรือไม่ คาดว่าหลังจากวันที่ สาม ธันวาคมนี้จะมีข่าวออกมาค่ะ รอติดตามข่าวกันได้เลยนะคะ ส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งในรอบ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ คุณจะต้องใช้สิทธิ์ให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เพื่อคุณจะได้ใช้สิทธิ์ต่อในเฟสสองค่ะ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นะคะ และผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านและไม่สำเร็จนะคะ ทางช่องอยากบอกได้ทำคลิปเกี่ยวกับการลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ เคล็ดไม่ลับลงทะเบียนสิทธิ์คนละครึ่ง คุณสามารถเข้าไปทำความเข้าใจในการลงทะเบียนก่อนวันเปิดรับลงทะเบียนได้เลยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่ง รบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอกและกดกระดิ่งนะคะ เราจะนำความคืบหน้าของโครงการมาแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนใครเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ